สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับมื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับอาจจะบอกว่าวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรแบบเต็มปากเต็มคำก็บ่ได้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับได้แยกย้ายออกไปตั้งเป็นอีกจังหวัดหนึ่งแล้วคือจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วัตถุที่ได้นำมาให้รับชมรับฟังนี้นะครับอดีตเป็นพื้นที่ของจังหวัดอุดรนะก็เลยได้เอิ้นติดปากกันว่าเพราะ พื้นที่ของจังหวัดอุดรนะครับนะแต่จริงก็เป็นของจังหวัดหนองบัวลำภูนะนะครับ พระที่เห็นอยู่ทั้งหน้านี้นะครับคือพระแก้วแหวกม่านหลังปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ขาวครึ่งองค์เนื้อผงผสมชานหมากนะครับ อ่าเป็นพระผงอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ขาวนะครับที่ค่อนข้างหายากนะครับ ว่ากันว่าจำนวนการจัดสร้างบ่ น่าจะเกิน หนึ่งพันสามร้อย องค์นะครับรวมทุกเนื้อแล้วนะครับจะมีอยู่สองเนื้อหาคือเนื้อ ผงผสมชานหมากแบบที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นเนื้ออมแดงนะครับจะเป็นเนื้ออมแดงน้ำตาลเข้มก็มีในบางองค์นะครับ แล้วก็ อีกเนื้อหาหนึ่งคือเนื้อผงผสมหวานนะครับเนื้อผงผสมหวานจะเป็นเนื้อออกน้ำตาลสีเปลือกไม้อ่อนสีใบตองแห้งนะครับสีใบไม้แห้งนะครับ ลักษณะด้านหน้านะครับจะเป็นพิมพ์พระแก้วแหวกม่านพิมพ์ใหญ่นะครับแต่มีพิมพ์หน่อยออกปีหนึ่งเจ็ดอีกนะครับจะจะประมาณจะ ขนาดครึ่งหนึ่งของพระที่เห็นอยู่นี่นะครับอันนั้นออกปีหนึ่งเจ็ดค่อนข้างหายากในสภาพสวยๆยังหายากเลยนะครับส่วนอันนี้ น่าจะออกปีหนึ่งเก้าหรือสองศูนย์นี่แหละนะครับจัดสร้างพร้อมกันกับพระแก้วแหวกม่าน หลังปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ชอบฐานสโมจังหวัดเลยนะครับเป็นพระด้านหน้าพิมพ์เดียวกันคณะผู้จัดสร้าง คณะเดียวกันนะครับแต่ของหลวงปู่ชอบนี่พบเจอแต่เนื้อผงผสมหวานนะครับออกสีเปลือก ออกสีใบไม้แห้งนะครับส่วนหลวงปู่ขาวพบเจอสองเนื้อหาคือ เนื้อผงผสมหวานสีเปลือกสีเปลือกไม้แห้งหรือสีใบตองแห้งนะครับแล้วก็ เนื้อผงผสมชานหมากแบบนี้จะออกแดงเข้มซึ่งค่อนข้างหายากนะครับผมก็เคยเฮ็ดคลิปแนะนำไปแล้ว ในในปีที่แล้วนะครับน่าจะมีคลิปหนึ่งนะครับก็สามารถเข้าไปย้อน รับชมรับฟังคลิปเก่าๆได้ทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปในหน้าไทม์ไลน์ของช่องนะครับแล้วก็ไปกดหมวดของวิดีโอนะครับก็จะมีวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดของจังหวัดอุดร ก็สิมีวิดีโอแนะนำพระเครื่องท้องถิ่นของจังหวัดอุดรแล้วก็ พระเครื่องสายอีสานในบางคลิปนะครับก็จะมีแซมๆกันไปนะครับเท่าที่หาของได้เท่าที่อยากมาแนะนำกันนะครับ ลักษณะของพระแก้วนะครับจะมี รูปทรงค่อนข้างสวยงามเป็นพระแก้วแหวกม่านนี่พระแก้วมรกตนั่งอยู่ตรงกลางแล้วก็มีม่านนะครับมีม่านถูกแหวกออกนะครับ นี่ค่อนข้างสวยงามนะครับคมชัดนะครับ เนื้อหานี่พิมพ์นี่ค่อนข้างหายากในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับในบางองค์นี่เนื้อจะเป็นล้วนๆซุยๆหน้าตาบ่คมชัดนะครับ คล้ายๆกับว่าจะเป็น แตกล้านออกไปเลยนะครับเป็นเนื้อฟู่ๆขึ้น อันนั้นก็น่าจะขึ้นอยู่กับการผสมมวลสารนะครับหรือว่าการเก็บรักษาถูกนงถูกน้ำนั้นก็อาจจะฟู่มวลสารอาจจะหยาบนะครับในบางองค์ เนื้อหามีทั้งหยาบและทั้งละเอียดนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นละเอียดก็สีสวยงามไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อหยาบก็สีฟู่ๆเนี่ยนะครับ เนื้อจะฟู่ๆเนี่ยจะฟ้ามๆแน่บ่ค่อยแน่นบ่ค่อยเกาะ กันดีนะครับ พระพิมพ์นี้ผมยังไม่เคยเห็นเกนะครับนะแต่ให้เลือกความสวยเอานะครับตามความศรัทธานะครับ จะลักษณะการปั๊มด้านหลังจะเป็นการปั๊มรูปเหมือนภูเขาครึ่งองค์ในด้านหน้าของเหรียญเม็ดแตงนะครับ พิมพ์ด้านหน้าเป็นพิมพ์ด้านหน้าของเหรียญเม็ดแตงนะครับแบบนี้เป็นเม็ดแตงใหญ่นะครับ ส่วนลักษณะเฮาเบิ่งตามซุ้มขอบพวกนี้นะครับ จะมีรอยขูดของโตปั๊มนะครับจะมีรอยขูดของบล็อกปั๊มนะครับเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้เบิ่งมันจะเห็นบ่ดอก เห็นว่าเขาจะเห็นว่าเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่เนาะ อ่าเป็นทาง ตรงอยู่นะเป็นรอยขูดอยู่ข้างผนังนะครับนะ โอ้ผมส่องก็เป็นผมส่องบ่เก่ง เห็นบ่เป็นห้อยขูดอยู่ข้างผนังอยู่เนาะ อ่าเห็นบ่เนี่ย จะเป็นห้อยขูดนะครับนะ เป็นลักษณะของการปั๊มนะครับนะเป็นลักษณะของการปั๊มนะครับส่วนด้านหลังต้อง เบิ่งความสวยงามประมาณนี้นะครับด้านหลังนี่จะเป็นรอยเป็นทางคล้ายๆกับกาบหมากนะครับเป็นรอยเสียนนะครับ อ่าเป็นรอยเสียนนะคล้ายๆกับกาบหมากนะครับนี่เขาจะเห็นว่าเป็นเส้นอยู่เนาะเป็นรอยเสียนเต็มทั้งหลังเลยนะครับนะ อ่า อ่าอีเบิ่งคือลักษณะนะครับเบิ่งความสวยงามค่อนข้างหายากนะครับการเล่นหานี่ก็อยู่ในหลักพันต้นๆนะครับอยู่ในหลักพันต้นๆนะครับถ้าผู้ใดผ่านมือผ่านตาเห็นก็ อ่าหยิบจับ บูชาได้เลยนะครับนะบ่มีเกนะครับนะหยิบจับบูชาได้เลยแต่เลือกอ่าที่มันสวยๆเด้งๆแบบนี้นะครับนะ อ่าผมบอกว่านี่เป็นของดีของสายอีสานเลยสำหรับคำหมากนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถือว่าสุดยอดนะครับในสายกรรมฐานในสายอีสานบ้านเฮานี่ เน้นเรื่องของคำหมากอยู่แล้วเรื่องของชานหมากอยู่แล้วนะครับ นี่คือลักษณะขององค์พระเนาะ เอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลดีๆแบบนี้อีกก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเอเดอร์นะครับ ถ้าผู้ใดอยากรับชมรับฟังคลิปเก่าๆของทางช่องก็สามารถเข้าไปย้อนดูในคลิป ในหน้าไทม์ไลน์ของช่องนักเลงพระท้องถิ่นได้นะครับก็มีคลิปแนะนำวัตถุมงคลหลากหลายแนะนำกันนะครับแล้วก็ผู้ใดมีคำถามหยังอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับเด้อ สามารถคอมเมนต์คำถามสามารถถามได้ทุกอย่างล่ะถ้าตอบได้ก็สิตอบตอบบ่ได้ก็สิพยายามหาคำตอบมาให้ หรือหาบ่ได้ก็คือบ่ตอบเลยนะครับจะมีแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อของช่องก็อยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนี่แหละนะครับ มีให้ทุกอย่างสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ เอาละครับมื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ